ฮะ
วอ
เด็กเคลียร์เบียร์นี่ก็ไม่มีนะ
เออแล้ว โต๊ะครับโต๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวดูแล้วกันโต๊ะเดี๋ยวจะทำให้ดู นี่เอาวางแบบไหนก็ได้นะ ออกก่อนพี่มัน วันนึงนะยังไม่เสร็จ วางไว้อย่างนี้
เอาติดเป็นมุมเลยเหรอครับเนี่ย
ติดมุม 1 2 3 4ดูดีกว่าเหรองั้นขุดเลย
ผมว่าอย่างไม่มีมุมก็ดูดีกว่า
อ่ะ
มีขวานให้ผมไหมเนี่ย
มีครับ
ต่อไม้กันไปเลยครับต่อให้เต็มดีครับเป็นสี่เหลี่ยมเลย
สี่เหลี่ยมเลยเหรอ
ก็โต๊ะครับพี่โต๊ะครับโต๊ะ แล้วเคาะมุมออกครับผมว่าดูดีแล้ว
โอเค เอามุมนี้ไว้ได้ป่ะมุมนี้ไว้เดี๋ยว
ก็เคาะออกมุมก็ดูดี
เออ โอเค
มันจะดูปาร์ตี้มากกว่านะครับผมที่ผมนี้นะครับไม่ใช่ผับนะครับไม่ใช่ผับ
นี่คือที่กินข้าวนะครับ นั่งกินยังไงเนี่ยฮะ
ก็ติดกันเกินไปนะครับ
ติดกันเกินไปใช่ป่ะ
ก็นั่งกินข้าวไม่ได้นะครับ
เออ เราต้อง เอาออกมาก่อน นี่เลยแล้วก็นั่งกินกัน อร่อย เฮ้ยเราต้องเอาออกให้หมดเลยนะเนี่ย เออเรา
ใช่ครับโลอะไรอีกครับ
โอ้ยอย่างนี้เราทำผิดแล้ว เราต้องขุดออกให้หมด เฮ้ยอันนี้ถูกแล้ว
ไม่ก็พอเลื่อนโต๊ะออกมาก็ต้องลบเก้าอี้นี้อยู่ดี
อ๋อ
ก็มีไอ้โต๊ะตัวเนี้ยครับไม่ต้องเลื่อนไหมต้องเลื่อน
เลื่อนหมดอะ
ไอ้นี่เลื่อนมาตัวนึง
เออใช่
คุณทำเป็นเก้าอี้ยังไงครับ
เก้าอี้เหรอเดี๋ยวผมเสกให้ เอา โอเค เราจะมาทำใหม่กันนะครับ เอาออกก่อน
ผมว่าวางโต๊ะก่อนดีกว่านะครับ
เอาโต๊ะเอาวางเอาโต๊ะวางตรงไหน
มาตรงเนี้ยดีไหม มาตรงเนี้ย
ในข้างล่าง
หกช่อง
อ่ะคุณเอารั้วไปเลยคุณเอารั้ววางเลยเอารั้ววางตรงไหนก็ได้เอารั้ววาง ไม่ใช่เอารั้ววางเป็นโต๊ะนะ คุณจะเอารั้ววางเป็นโต๊ะตรงไหนเลย
เดี๋ยวลองวางเก้าอี้ก่อนดีกว่า
ถอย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  อย่างนี้เลยใช่ปะ
ครับ
โอเค
เนี่ยมันดูกินข้าวได้ไหมครับน่าจะได้
ได้ปะ เออ อร่อย ว
ว่าแต่มันนั่งยังไงครับเนี่ย
างมุมหน่อยไหม จะว่า
แล้วแต่
นี่ วางมุมสักหน่อย
ลองวางให้ครบก่อนได้รู้ว่ามันดูหรือเปล่า ผมรู้สึกแปลกๆกับมันมากเลยครับเนี่ย
เราก็เหลือมุมไว้มุมหนึ่งไงให้คนเข้ามาเนี่ย เอาไปนั่งกันเลยอ่ะครับนั่งแล้วนั่งแล้วครับกินเลยกินเลย โอเค
นี่ผมเจ็บหัวมากเลยครับมงโดนเสามงโดนรอบ
ปัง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  แล้วเราทำไงต่อ
ไม่แล้วไม่เปิดด้านนี้เขาเข้าอะครับคุณไปเปิดด้านนี้ทำไมครับ
เออเนาะ โอ๊ยกระตุก โอ๊ยกระตุก โอ๊ยแป๊บนึงนะ ออก เข้าใหม่ โอเคอ้อเข้าเลยเด็กๆกินข้าวครับกินข้าว โอเค